ตังค์ทอนนี่ของนายจ้ะ
Thank you
ได้เลยสบายมาก
แอบอุบอิบปะเนี่ย
หูบีบอะไรล่ะโอ้
เปลี่ยนแบงค์ฉันเปล่า
เฮ้ยน้องคีตาจ้ะ นี่จ้ะ เงินค่าตัวของนักดนตรีจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทครบนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
นับดูก่อนด้วย นับก่อน
โห
เดี๋ยวเซ็น
นักดนตรีนี่ได้วันละพันสองเลยเนี่ย ฉันอยากเล่นบ้างจังอ่ะ
อย่างนายคงยังไม่ได้หรอก ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเพื่อนร่วมวงอายแย่เลย
เฮ้ยมันก็ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอก
เซ็น
ของแบบนี้เนี่ยใช้เวลาฝึกด้วยกันทั้งนั้นแหละ
อืมใช่อืม
นะ
แต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆมันก็คงไม่เป็นขึ้นมาหรอกครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะขอบใจจ้ะ
คืนนี้ว่างไหมล่ะ เดี๋ยวสอนกีตาร์ให้
ไม่เป็นไรอ่ะพอดีฉันรีบกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวรถเมล์มันจะหมดก่อน ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยคีตะ ทำไมเราพูดกับเพื่อนแรงแบบนั้นน่ะ
ตอนไหนครับ
ก็ ที่พูดว่าถ้าพลาดไปเนี่ยเพื่อนร่วมวงอายแย่เลย แถมยังไปย้ำเขาอีกว่าถ้าอยู่เฉยๆ ก็คงไม่เป็นขึ้นมาหรอก
อืม
พูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะคิดว่าเราไปดูถูกเขาได้นะ
แต่ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ
เออ <laughs> คือ พี่ว่าน้องคีตะระวังคำพูดหน่อยก็ดีนะจ๊ะ
อืม
คือพี่เนี่ยเข้าใจว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่บางครั้งคำพูดของเราก็อาจจะทำให้เพื่อนเข้าใจผิดได้นะ เซ็นด้วยฉันก็ยังไม่ได้เซ็น อาม
กะทิที่ฉันให้แกไปคั้นเมื่อเช้าเนี่ยทำหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
แกจะไปไหมเนี่ยฮะโรงเรียนเนี่ยถ้าแกไม่ไปโรงเรียนก็มาช่วยฉันทำงาน
ไปครับเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับสวัสดีครับ
เลิกเรียนเลิกกลับมันมาให้มันเร็วๆหน่อยล่ะ คนทำงานมันไม่ค่อยจะมี
นายทอฟฟี่
เอ่อ
ทำไมนะถึงมาอยู่ในห้องนี้ล่ะคะ ปกตินะทำความสะอาดที่อื่นไม่ใช่หรอ
เออคือ
ต้องเป็นลูกเจ้าของโรงเรียนเขาใช้มาทำใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับคือคุณภูผาเขาให้ผมมาทำความสะอาดในห้องอะครับ
แต่ปกติเนี่ยสมาชิกต้องดูแลทำความสะอาดเองนะคะ
เขาก็คงคิดว่าตัวเองอ่ะมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นแล้วมั้ง
แย่มากนายทอฟฟี่ลงมานี่
โอ้โห
เอามานี่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอามานี่ บอกให้เอามาไงคะ
คือผมรับปากคุณภูผาไว้แล้วนะครับถ้าผมไม่ทำเดี๋ยวจะถูกตำหนิได้อะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้ำขิงรับผิดชอบเองโอเคไหมดีค่ะดีมากๆด้วยออกไปเถอะนะคะออกไปเถอะค่ะจะได้ทำงานนานๆเนอะ
จะจะดีเหรอครับ
คนที่เป็นเจ้าของห้องอ่ะ ก็ต้องทำความสะอาดห้องเอง ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ในเมื่อเป็นเจ้าของห้องเนี่ยเราต้องทำเราอาจจะทำให้นายภูผาเห็นว่าเจ้าของห้องจริงๆมันเป็นยังไง อะทำความสะอาดกันเถอะ
แผน
เฮ้ยน้อง
ครับ
โต๊ะพี่ขอเพลงหน่อยเว้ย เพลงคนไม่เอาถ่านอ่ะ
ผมจำเนื้อไม่ได้พี่
เอาเฮ้ย ทำไมทีโต๊ะอื่นขอแล้วน้องร้องได้วะ ทำไมพี่ขอร้องไม่ได้วะ
แล้วพี่ร้องได้ปะ
โอ้เฮ้ย พี่ควรเหรอ พี่มาฟังเพลงนะเว้ยไม่ได้มาร้องเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเพลงเนี้ยผมพอจำเนื้อได้เดี๋ยวผมร้องให้แล้วกัน
เออ
นายเล่นได้ใช่ปะ
แน่ใจเหรอ
อืม นายเล่นแล้วกันเดี๋ยวเราร้องให้
อ่า
เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาทานเธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหรแต่ฉันพอรู้ ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไปแต่เธอยังคงอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีเธอ
สวัสดีครับ เจ๋งว่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้มีนักร้องใหม่นี่
ไม่หรอกพี่ก็แค่ร้องเพลงได้อะ
โอ้ยถ่อมตัวแล้วน้อง
เอาล่ะทุกคนพิซซ่าที่สั่งมาส่งแล้วจ้า
เฮ้ยโอ้มีอะไรบ้าง
ร้อนเลยมามามา
พอเพียงมา
เออมาพอเพียงมากินด้วยกันมา
ไม่อะ กินกันไปเถอะ ฉันไม่อยากหานะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมาดิ
เออนี่ไงเพื่อนเลี้ยงด้วยมา
เดี๋ยวพี่ๆกินเลยนะครับ
เอาเอาไม่กินเหรอเฮ้ยเฮ้ยนี่คีตะไปเร็วไปชวนเพื่อนมากินด้วยกันไปไปไปเออไปเร็ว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 เออ